รอสักครู่นะคะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูปาสอนภาษาไทยป.5 อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ ครูปาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะคะ คราวนี้ เราจะมารู้จักกับคำว่า ประโยค นะคะ ครูปาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับความหมายของประโยค เพราะฉะนั้นไปฟังข้อมูลกันเลยค่ะ
ช่วงมารู้จักประโยคกันเถอะ คราวนี้ครูปาจะให้เด็กๆไปรู้จักกับความหมายของประโยคนะคะ ความหมายของประโยค ประโยคหมายถึงการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียบเรียงขึ้นเพื่อแสดงความคิดหรือเรื่องราวที่สมบูรณ์ ซึ่งเริ่มแรกจะต้องประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง นอกจากนี้ประโยคยังมีหน้าที่ใช้สื่อความหมายให้สมบูรณ์ หรือนำหลายๆประโยคมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวได้อีกด้วย และนี่ก็คือความหมายของประโยคที่เราจะต้องรู้ก่อนนะคะ ไปฟังข้อมูลความรู้กันต่อเลยค่ะ
ทีนี้นักเรียนก็ได้รู้จักกับความหมายของประโยคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูปาจะมีตัวอย่างใบความรู้นะคะ มาให้นักเรียนดูอีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูตัวอย่างใบความรู้ในครั้งนี้กันเลยนะคะ
นักเรียนอย่าลืมดาวน์โหลดและปริ้นใบความรู้ออกมาเพื่อดูประกอบกับคลิปการสอนออนไลน์ด้วยนะคะ
แต่วันนี้หัวข้อหลักของเราจะวนเวียนและเกี่ยวข้องกับเรื่องของประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อหลักที่เราจะเรียนในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ ประโยคที่ ไม่มีส่วนขยายนั่นเองค่ะนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นความรู้ที่เราจะต้องได้รับในวันนี้นะคะ ไปฟังข้อมูลความรู้กันต่อเลยค่ะ ไปเลย เอาละค่ะเด็กๆสำหรับ สไลด์นี้นะคะ นักเรียนจะพบกับความหมายของประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย เราไปฟังข้อมูลความรู้กันต่อนะคะ
คราวนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องความหมายของประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย ประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย หมายถึง ถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้น เป็นเรื่องราว ประกอบด้วย ประธาน กริยา และกรรม ซึ่งจะไม่มีส่วนขยายเพิ่มเติม ประโยคในลักษณะนี้จึงไม่ค่อยมีความสมบูรณ์เท่าที่ควร นี่เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น เราไปทำความรู้จักกับหัวข้อประโยคที่ไม่มีส่วนขยายกันต่อเลยนะคะ
เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนสังเกตใบความรู้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฟังข้อมูลไปเบื้องต้นแล้วนะคะ คราวนี้ครูปาจะพาเด็กๆไปพบกับประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วส่วนประกอบแต่ละชนิด มีความหมายว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นนักเรียนจะคุ้นเคยกับคำว่า ประธาน กริยา และกรรมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูข้อมูลตรงส่วนนี้กันต่อเลยค่ะ
หัวข้อ ประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย ประกอบด้วย 1. ประธาน หมายถึง ส่วนที่เป็นผู้กระทำ 2. กริยา หมายถึง ส่วนที่ใช้บอกอาการ หรือบอกสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ในขณะนั้น และสุดท้าย 3. กรรม หมายถึง ส่วนที่เป็นผู้ถูกกระทำ ครูปาคิดว่าเด็กๆ น่าจะรู้จักส่วนประกอบของประโยคกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้ว คราวนี้เราไปฟังข้อมูลความรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ
คราวนี้ก็จะเข้าสู่หัวข้อที่เราจะต้องเรียนและสำคัญมากในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือประโยคที่ไม่มีส่วนขยายทั้งสองแบบนั่นเอง ทีนี้ประโยคที่ไม่มีส่วนขยายทั้งสองแบบจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ตัวอย่างประโยคที่ไม่มีส่วนขยายทั้งสองแบบ 1. ประโยคที่มีเฉพาะประธานและกริยา ประโยคนี้เราจะเรียกว่า ประโยคสองส่วนที่นักเรียนได้รับความรู้กันไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูปาจะมีตารางให้แบบนี้ค่ะ มีช่องประโยค ประธานและกริยา ซึ่งครูปาจะใส่ประโยคลงในช่องตาราง แล้วเรามาช่วยกันแยกนะคะ ประโยคคือ พี่หัวเราะ แยกประธานได้คือคำว่า พี่ กริยาคือคำว่า หัวเราะ เก่งมากเลยค่ะ ประโยคต่อไปคือ น้องร้องไห้ ประธานคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า น้อง นะคะ และกริยา คือคำว่า ร้องไห้นั่นเองค่ะ ถึงตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ พ่อร้องเพลง ประธานคือคำว่า พ่อ นะคะ และกริยาคือคำว่า ร้องเพลง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ คราวนี้เราไปดูตัวอย่างในรูปแบบที่2กันนะคะ 2. ประโยคที่มีประธาน กริยา และกรรม ประโยคแบบนี้นักเรียนจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ประโยค3ส่วนนะคะ แบบที่นักเรียนเคยฟังความรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว คราวนี้ครูปาจะให้ตารางดังนี้ค่ะ มีช่อง 4 ช่องก็คือ ประโยค ประธาน กริยา และกรรม ครูปาจะมีตัวอย่างประโยคแล้วนักเรียนมาลองแยกประธานกริยาและกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ ประโยคคือ แม่อ่านหนังสือ คราวนี้เรามาแยกประธานกันนะคะ ประธานคือ แม่นะคะ กริยาคือแม่กำลังทำอะไรอยู่คะ คือคำว่า อ่านนั่นเองค่ะ และสุดท้าย สิ่งที่แม่อ่านก็คือ หนังสือนะคะ หนังสือเป็นกรรม อ้าว เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ประโยคต่อไปเลยค่ะ บุญชูเล่นฟุตบอล คราวนี้ ประธานคือ บุญชูนะคะ กริยาคือคำว่า เล่นนะคะ และสุดท้าย กรรม คือคำว่า ฟุตบอลนั่นเองค่ะ และตัวอย่างประโยคสุดท้ายก็คือ แมวกินปลา นะคะ ประธานคือคำว่าอะไรคะใช่แล้วค่ะ คือคำว่า แมว กริยา แมวกำลังทำอะไรอยู่คะกินนะคะ และสุดท้าย กรรม คือสิ่งที่แมวกำลังกิน นั่นก็คือ ปลานั่นเองนะคะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ฟังข้อมูลความรู้แล้วก็ดูตัวอย่างประโยคทั้งสองแบบไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ครูปาจะมา อธิบายนะคะช่วงสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้ แต่เอ๊ะทำไมวันนี้ช่วงสรุปความรู้มาเร็วกว่าปกติ เพราะว่าเวลาที่นักเรียนนะคะได้ฟังข้อมูลความรู้แล้วครูปาเนี่ยจะมาสรุปให้ในช่วงท้าย ก่อนที่เราจะไปพักสายตา 15 วินาที แสดงว่า หลังจากนี้จะต้องมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะไปพบกับช่วงสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้กันต่อเลยค่ะ
ช่วงสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังความรู้จากคลิปออนไลน์คลิปนี้แล้ว นักเรียนจะได้รับความรู้ดังนี้ค่ะ 1. ความหมายของประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย และ 2. ตัวอย่างประโยคที่ไม่มีส่วนขยายทั้งสองแบบ
ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะเราก็ได้ฟังข้อมูลแล้วเราก็ได้สรุปความรู้ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะครูปาจะให้รางวัลเด็กๆทุกคนเลยก็คือ การพักสายตาเป็นเวลา 15 วินาทีเหมือนที่เราเคยทำกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไปพักสายตา 15 วินาทีกันค่ะ
ครูปาให้เด็กๆพักสายตา 15 วินาทีค่ะ ใกล้จะครบ 15 วินาทีแล้วนะคะ เด็กๆ เตรียมเปิดตาได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ ครบ 15 วินาทีแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากที่เด็กๆเปิดตามาแล้วนะคะ เราจะไปพบกับ ช่วงแยกแยะแนะข้อสังเกต ช่วงนี้ครูปาจะมาเพิ่มเติมนะคะ การแยกประโยคที่มีส่วนขยายและไม่มีส่วนขยาย เพราะฉะนั้นเราไปฟังข้อมูลความรู้ตรงนี้กันต่อเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ช่วง แยกแยะ แนะข้อสังเกต ซึ่งในช่วงนี้นะคะครูปาจะมาอธิบายความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนเกี่ยวกับการแยกประโยคที่มีส่วนขยายและไม่มีส่วนขยาย แต่เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องเรียนเรื่องนี้ในคลิปถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวข้อประโยคใดบ้างที่ไม่มีส่วนขยาย คราวนี้เราจะลองมาแยกประโยคที่มีส่วนขยายและไม่มีส่วนขยายไปพร้อมๆกันนะคะ ประโยคแรก พ่อดื่มน้ำ เป็นประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าประโยคนี้นะคะ จะใส่ในตาราง ประธาน กริยา และกรรม ได้พอดี3คำเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูอีกประโยคนึงค่ะ พ่อดื่มน้ำส้ม ประโยคนี้แตกต่างจากประโยคแรก ตรงคำว่า ส้ม นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีส่วนขยาย เพราะว่าคำว่าส้มเป็นส่วนขยาย ที่ขยายคำว่าน้ำเพื่อให้เรารู้ว่าพ่อเนี่ยกำลังดื่มน้ำส้มอยู่นั่นเองนะคะ ประโยคต่อไป แม่กินข้าว ประโยคนี้ไม่มีส่วนขยายนะคะ เพราะว่าแบ่งตามตาราง ประธาน กริยา และกรรม ได้พอดีเลยค่ะ และสำหรับประโยคสุดท้าย แม่กินข้าวกลางวัน ประโยคนี้นักเรียนสังเกตเห็นคำที่เพิ่มมาไหมคะ คือคำว่า กลางวัน เพราะฉะนั้น ประโยคนี้มีส่วนขยายนั่นเองค่ะ เนื่องจากคำว่ากลางวัน มาขยายคำว่าอะไรในประโยคนี้นะ อ้าว ใช่แล้วค่ะ กลางวันขยายคำว่ากินนะคะ เพื่อบ่งบอกให้เรารู้ว่า แม่เนี่ยกินข้าวตอนกลางวันนั่นเองนะคะ ช่วงการบ้านสานต่อความรู้
หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูล ความรู้ และก็ได้ฟังคำแนะนำจากครูปาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วก็จากที่ครูปาแนะนำไปนะคะ จะนำไปใช้ในใบกิจกรรมของเราทั้งหมดเลยนะคะ ใบกิจกรรมของเรานั้นมีชื่อว่า ประโยคน้อยคอยส่วนขยายนะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายถูก เฉพาะข้อที่เป็นประโยคที่ไม่มีส่วนขยายเท่านั้นนะคะสำหรับข้ออื่นที่นักเรียนคิดว่าไม่เป็นนักเรียนก็เว้นเอาไว้นะคะ ไม่ต้องทำเครื่องหมายใด ๆ ลงไปนะคะ ทีนี้เราจะมีใบกิจกรรมให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ทำให้ครบทั้ง 10 ข้อนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นักเรียนเคยฝึกแยกนะคะ ระหว่างประโยคที่มีส่วนขยาย และไม่มีส่วนขยายไปแล้วนะคะครูปาแนะนำว่าให้นำความรู้ตรงจุดนั้นนะคะ มาใช้ในใบกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถทำได้อย่างถูกต้อง แต่อย่าลืมนะคะ ข้อที่ไม่ได้เป็นประโยคที่ไม่มีส่วนขยาย ให้นักเรียนเว้นเอาไว้นะคะ ไม่ต้องทำเครื่องหมายใด ๆ แต่ถ้าเป็นประโยคที่ไม่มีส่วนขยายเนี่ยให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกไว้นะคะ อ่ะเราก็ฟังคำอธิบายของการทำใบกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปพบกับช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปการสอนออนไลน์แล้วนะคะ ครูปาอยากให้นักเรียนรักษาสุขภาพให้ดี แล้วเปิดเทอมมาปกติเมื่อไหร่เราจะพบกันในห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูปาขอจบคลิปการสอนออนไลน์ เรื่องประโยคที่ไม่มีส่วนขยายไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
คลิปการสอนออนไลน์นี้จัดทำขึ้นโดย ครูดลฤดี รีเงิน โรงเรียนผไทอุดมศึกษา